วันนี้เรามาเป็นตัวแทนจากภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
30 บวกสด On Sale นะคะ มาร่วมกัน
ค่ะ
ช่วย
แพ็คของนะคะ
แพ็คของนะคะ ก็วันนี้ก็เต็มที่นะคะ
ค่ะแล้วก็
เห็นกับข้าวปลาอาหารหรือว่าอาหารหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆ
ใช่
หรือว่าจะเป็นน้ำวันนี้ดีใจมากล้นพ้นจริงๆ กับน้ำใจคนไทยนะคะ
ใช่
ใช่แล้วก็
แล้ววันนี้
พวกเราก็ร่วมทำบุญด้วยเนาะสำหรับรอบแรกข่องภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ใช
ก็จะบอกว่ารอบแรกก็คือ
ค่ะ
13 ตุลาคมนี้นะคะ
อืม
ทุกโรงภาพยนตร์รอบแรกเราสามมงคลฟิล์มกับหัวฟิล์มท้ายฟิล์มก็ร่วมบริจาคน้ำท่วมด้วยนะคะ
ค่ะรายได้ทั้งหมดไม่หักใดๆทั้งสิ้นค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะรอบแรกก็ไปช่วยไปดูหนังกันนะคะวันที่
ค่ะ
13 ตุลาแล้วก็รายได้ทั้งหมดแล้วก็มาช่วยบริจาคน้ำท่วม
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการมาช่วยแพ็คของวันนี้
ของเมื่อกี้เห็นขมักเขม้น
จริงๆแล้วเวลาวันนี้มันน้อยไปมากเลยหนูอยากอยู่สักประมาณ2 วัน 3 วันนะคะจริงๆแล้ว
2 วัน 3คืน
เนอะอยากอยู่ว่ามีความสุขมากนะทุกคนเต็มที่มากเลยค่ะเพราะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆทีมงานหรือว่าจะเป็น
น้องๆทุกคนนะที่มาช่วยนักศึกษานักเรียนอะไรเงี้ยทุกคนก็มาช่วยกันเต็มที่
น้องๆทุกคนที่มาวันนี้ใช่ค่ะเต็มที่มาก ใช่ค่ะ น้ำใจคนไทยเห็นได้ตรงนี้ค่ะ
น้ำใจคนไทยค่ะค่ะ
อยากให้กำลังใจคนที่น้ำท่วมด้วยครับ ให้กำลังใจคนที่น้ำท่วม
นี้เพื่อให้กำลังใจกับผู้ประสบภัย
ก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะ เป็นเรื่องที่ มนุษย์ยังไงมันก็ห้ามไม่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบเราทำลายโลกไว้เยอะ ตัดไม้ทำลายป่ากันไว้เยอะอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็มีผลกระทบมาถึงแหละพวกเราแล้วก็คือตอนนี้อยากให้ทุกคนแบบรักษาโลกไว้อะไรเงี้ยไม่ตัดไม้ทำลายป่าอะไรเงี้ยค่ะก็เห็นอยู่ว่าผลกระทบมันค่อนข้างที่จะรุนแรงมาก ก็อยากให้ใจเย็นๆนะคะ ก็เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนมีสติ แล้วก็ใจเย็นแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นใครลำบากเราแบบหยิบยื่นช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันค่ะ
ค่ะ
มีบ้านใครแบบญาติๆน้ำท่วมไหมคะต่างจังหวัด ที่นี่มีไหม
มีไหม
มีน้องๆเวิร์กพอยต์ค่ะหลายคนเหมือนกันนะคะที่เจอนักภัยน้ำท่วมก็อยากฝากทุกคนด้วยนะคะว่าน้ำใจคนไทยช่วยเหลือได้ในสิ่งที่ช่วยเหลือได้ บริจาค ได้ในเท่าที่บริจาคข้าวของเงินทองได้ค่ะว่าตอนนี้คนไทยเดือดร้อนมากสิ่งที่สำคัญคือพูดปากต่อปากว่าเขามาเอาคืนแล้วค่ะเราสิ่งไหนที่ทำใจได้ก็คือทำใจแล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะในส่วนที่ช่วยเหลือได้ค่ะ
ใช่
ก็อยากฝากให้พี่น้องทุกๆคนเลยนะคะสำหรับใครที่สามารถช่วยเหลือได้เงินเล็กๆน้อยๆหรือว่าใครมีแรงเนี่ยมาช่วยแพ็คของที่นี่ก็ได้เพราะว่าเราแพ็คกันทั้งวันทั้งคืนนะคะเพราะว่าจะได้ช่วยทั้งส่งใจแล้วก็ส่งของไปช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ